รอบแจ็คพอต
อ้าวทีนี้เราเข้ามาสู่รอบแจ็คพอตแล้วนะครับซึ่งในรอบนี้นะครับคุณเอสจะต้องทายเลขลับดาราซึ่งเราจะมีคำถามเกี่ยวกับคุณนกสินจัยอยู่สามข้อ
ผมแฟนตัวจริงพี่นกอยู่แล้วอ่า
อ่า เดี๋ยวได้รู้กัน
พี่นกชายเปลี่ยนไป
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ
สามข้อจากเก้าโอกาสนะคะคุณ
นี่มีเก้าโอกาสให้ตอบนะครับถ้าสามารถตอบถูกสามข้อในเก้าโอกาสนี้จะได้รับเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทจากซันซิลลองแฮครับ
จากซันซิลลองแฮแข็งแรงขึ้นจากรากจดปลายไว้ผมยาวได้ดังใจซันซิลลองแฮ
ตกลงเราเข้าสู่คำถามเลยดีกว่านะครับ
ดี
ข้อที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่คุณนกสินจัย และคุณนกฉัตรชัยนะครับ ได้รับจากผลงานทางด้านการแสดง รวมกันแล้วมีทั้งหมดกี่รางวัลครับ
นกความสามารถเยอะต้อง
อืม
หกสิบเจ็ดครับ
ดิฉันทำงานมากี่ปีคะ
คุณนกเลขจริงเป็นไงครับ
ต่ำกว่าค่ะ
ต่ำกว่าฮะ
ระทึก
เดี๋ยว
บีบหัวใจเหลือเกิน ยี่สิบ สองครับ
ต่ำกว่า
ต่ำกว่าครับ
ต่ำกว่ายี่สิบสองนะฮะ
สิบหกครับ
สิบหกเลขจริงเป็นไงครับ
ต่ำกว่า
ต่ำกว่าครับ ตอนนี้ใช้ไปแล้วสามโอกาสนะครับไปด้วย
นะฮะปีปีหนึ่งเนี่ยเขาแจกกันไม่เท่าไหร่คุณจะได้ทุกปีปีละสิบยี่สิบ
ไม่รู้เห็นเขาแจกกันเยอะฮะ
นะฮะ
ไม่ได้ทำทุกหน้าที่นะคะจะได้ได้ทุกตัว
ต่ำกว่า สิบเอ็ดครับ
สูงกว่าค่ะ
อ่า
แคบเข้ามาอีกนิดนึงนะฮะ
แคบเข้ามาแล้วตอนนี้ใช้ไปสี่โอกาสแล้วครับเหลืออีกห้าโอกาส
ลัคกี้นัมเบอร์ครับสิบสามครับ
เลขจริงเป็นไงครับ
พอดีเป๊ะ
หนึ่งข้อกับห้าโอกาสเหลืออยู่สี่โอกาสกับอีกสองข้อนะครับครับผม
นะฮะ
หายใจลึกๆไปข้อที่สองเลยนะครับ คุณนกเนี่ยนะครับ เคยผ่าตัดไส้ติ่งตอนอายุกี่ปีครับ
แฟนพันธุ์แท้เสียงโอ้โห เดี๋ยวเขาบอกเป็นแฟนตัวจริงเขาไง
ยี่สิบสามครับ
เลขจริงเป็นไงครับ
สูงกว่า
สูงกว่าครับ ตอนนี้เหลือโอกาสอีกสามครั้งนะครับ
ครั้งนะฮะ
คิดดีๆคิดดีๆ
ยี่สิบเจ็ดครับ
พอดีเป๊ะ เก่งเก่งอ่ะเก่งอ่ะแม่นแม่น
โอ้ยนี่ นี่คุณเป็นพวกหมอดูอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็เคยรู้ว่า ผู้หญิงบางทีถ้าเกิด คลอดบุตรฮะหมอมักจะตัดเลยอะไรเงี้ยก็นึกว่าไม่รู้ฮะนึกว่าถ้าพี่นกมีบุตรน่าจะอายุประมาณนี้น่าจะตัดประมาณนี้
ดิฉันคลอดเองค่ะ
อ๋อ
อ่า
ไม่รู้ฮะ
ตอนนี้เหลืออยู่สองโอกาสและข้อสุดท้ายเลยครับ
โอกาส สุดท้ายครับ
อืมคุณนกนะครับ โอ้โหปลูกต้นไม้ไว้ที่บ้านเยอะมากเลยนะฮะ จนงูเห่าเข้ามาอาศัยอยู่นะครับ แล้วเราก็จะถามว่าโอ้โหนี่เหตุการณ์เพิ่งผ่านมานี่เองนะ เมื่อสามวันที่ผ่านมานี่เอง นะครับเจ้าหน้าที่จากสถานเสาวภาเนี่ยมาจับงูเห่าที่บ้านคุณนกนะครับ ไปได้ทั้งหมด กี่ตัว
งูเห่าใช่ไหมครับ
งูเห่าครับ
มีงูหลามงูเหลือมไม่นับ
ไม่นับครับอันนั้นเป็นญาติญาติกันไม่เอาฮะเอาแค่งูเห่าอย่างเดียวครับครับ
เอาแค่งูเห่านะฮะ งูเห่า
ตอบไปดีนะครับมีโอกาสสองครั้งเท่านั้นนะครับ
ตัว สองครั้ง
ครับ
กับเงินหนึ่งแสน งูเห่างูเห่า ถ้าตอบผิด สามตัวครับ
ฟังคำตอบจากคุณนกดีๆคุณนกครับ เลขจริงนั้นเป็นยังไงครับ
สูงกว่า
พี่นก
อีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียวยังมีโอกาสอยู่
บ้านพี่นกนี่เป็นป่าปะครับเนี่ย
คิดดูดีๆนะครับบ้านคุณนกก็อยู่ในกรุงเทพนี่เอง
อยู่ในกรุงเทพค่ะ
อืมนะครับ
ชั้นชานเมือง
น่าจะชานเมืองนะครับคิดดีๆนะโอกาสอีกหนึ่งครั้งกับเงินหนึ่ง
นะฮะค่ะ
หนึ่งแสนบาทนะคะคุณ
แสนบาท อ่าเราทำไปได้แล้วสองข้อนะครับข้อนี้ข้อสุดท้ายทำได้เป็นไงทองทอง
หนึ่งแสนบาทที่คุณ
โอเคครับพร้อมที่จะตอบว่าหกตัวครับ
ทีนี้แหละครับ คุณนกเท่านั้นที่เป็นคนทราบ หนึ่งแสนบาทจะไปอยู่ที่คุณเอสหรือเปล่า นะครับ เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นมาหยกหยกเมื่อสามวันที่ผ่านมานี่เองนะครับคุณนก และแล้ว เลขจริงนั้น เป็นยังไงครับ
สูงกว่าค่ะ
มากกว่าหกตัวอยู่แล้วคุณ
นี่พูดจะขนลุกเลย
พี่โตครับพี่นก
ตกลงที่บ้านคุณเป็นฟาร์มงูหรือไงครับ
มีทั้งหมดกี่ตัวฮะ
กี่ตัวครับ
สิบสามตัว
โอ้โห
สิบสามตัว
บ้านพี่นกนี่ทำแบบ
ตอนนี้ ผูกปินโตกับสถานสาวภาอยู่
อ๋อ
<laughs> ส่ง
น่าเสียดายแทนคุณเอสนะครับ
โอ้น่าเสียดายนะคุณเอสนะสร้างความระทึกใจให้กับเรานะครับ
ใช่ใช่
พยายามพยายามเราคิดว่า ได้ซะแล้ว
นี่คิดตื่นเต้นแทนยังคิดว่าถึงใส่แตกแน่
ตอนบอกสามนี่ใจหายแวบเลยนะคะโอ้โหใกล้ใกล้
จริงสามมิส
อ๋อเหรอ
โอ้โหไม่น่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเทปดูอีกทีได้ไหม แต่ไม่เป็นไรนะครับ แจ็คพอตไม่แตกไม่เป็นไรมีรางวัลปลอบใจให้หนึ่งหมื่นบาทครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ใครที่เป็นโรคหัวใจนี้แนะนำว่าอย่ามาเล่นเลยนะครับผม
นะ
ระทึกมากเลยครับ
ไม่คุณเห็นคุณนกก็สิหัวใจคุณอ่อนไหวใช่ไหม
ใครบอกครับ
ตกใจหมด
ปิดบังมาเลยต้นรายการเปิดเผยท้ายรายการนี่เอง
คงจะมีเนื้อคู่สักทีครับ
เออ
นะฮะแล้วก็อีกก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนั่นก็คือนางเอกสาวของเรานะครับ
นะครับแต่ยังไงก็ต้อง คุณนกนะครับ คุณนกสินจัย เปล่งพานิชครับขอบคุณครับ และกลับมาพบกับเราได้ใหม่นะครับกับรายการเลขมหาสมบัติครับ
ทุกวันเสาร์ช่องห้าเวลาหนึ่งทุ่ม
วันนี้เป๊ะครับ